ตรงไหนก็เข้าเนี่ย
สุดยอดมากสุดยอดมากทีมงาน ชมรมกีฬาคนรักบอลบ้านเขว้า ทีมงานจัดการแข่งขัน ฟุตบอล9คนทั้งรุ่น อาวุโสและรุ่นประชาชนในครั้งนี้ เฉลิมฉลองงานอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลของพวกเราประจำปี 2568 นะครับ ก็มาติดตามรับชมกันได้ครับสนามแห่งนี้ เคยจัดบอล เงินแสนมาแล้ว นะครับแล้วก็ทีมงาน คุณภาพครับ ดูแลช่วยกันแล้วพบกันครับ 2-5 ครับ กุมภาพันธ์ มาพบมาชมกันได้ครับมีแต่ฟุตบอลคู่ดีๆคู่เด็ดๆมันๆทั้งนั้นครับผม